ดูเหมือนว่าชะตาของโอเลกุนนาร์โซชาจะยังไม่ขาดสะบั้นนะครับแต่เรื่องแบบนี้มันก็ไม่แน่และจะมีใครได้ผลประโยชน์ที่ดีบ้างถ้าหากว่าโอเลกุนนาร์โซชาต้องลาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปติดตามมาได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
อย่างที่บอกนะครับชะตายังไม่ขาดแต่มันก็ไม่แน่ครับสำหรับปีศาจแดงที่ยังต้องเจอกับความท้าทายอีก 3 นัดครับแล้วก็ต้องมานั่งดูกันว่าโอเลกุนนาร์โซชาจะไหวหรือเปล่าเนี่ยเพราะยังต้องเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ตามด้วยอาตาลันตารวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยถ้าผลงานยังคงย่ำแย่เนี่ยไม่แคล้วจะต้องอำลากันแน่ๆนะครับและเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยโซชาถ้าตกงานไปแล้วคิดว่าใครคือคนที่รับผลประโยชน์มากที่สุดถ้านึกไม่ออกนะฮะไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยคลิปนี้ครับคอลัมน์นี้มาจากคุณหมูขอบสนามนะครับเริ่มกันที่คนแรกนะครับที่เขาว่ากันว่าน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุดถ้าโซชาต้องกระเด็นตกเก้าอี้ไปครับคนนั้นก็คือเนมันยามาติชนั่นเองนะครับโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการใช้ผู้เล่นที่อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่มีความสดใหม่แล้วก็ขยันทุ่มเทแล้วก็วิ่งได้ตลอดทั้งเกมครับมันเลยทำให้โอกาสของเนมันยามาติชเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกจำกัดจำเขี่ยลงโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางนะครับเฮียยิ้มเขามักจะใช้สกอตแม็กโทมิเน่และเฟร็ดผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นดูโอคอยผนึกกำลังในแดนกลางกันนะครับจริงอยู่นะครับที่มาติชเนี่ยเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีความเร็วเป็นจุดเด่นแต่ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยพี่แกมีมากกว่า 8 ฤดูกาลแล้วนะครับมีทักษะที่ครบเครื่องในการเล่นเกมรับทั้งการป้องกันและการปัดกวาดนะครับรวมถึงสรีระที่สูงใหญ่เปรียบได้เหมือนกับกำแพงยักษ์ที่เขามักจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้เสมอแถมที่สำคัญนะครับยังช่วยรักษาความสมดุลในการยืนตำแหน่งและก็ช่วย support ให้แผงแนวหลังเล่นกันได้สบายมากๆขึ้นอีกต่างหากนะครับทั้งเฟร็ดและแม็กโทมิเน่เนี่ยเป็นพวกตัวคุมจังหวะและพาบอลเติมขึ้นไปข้างหน้าเพื่อบีบพื้นที่สตูไม่มีใครเป็นตัวรับโดยธรรมชาติเหมือนมาติชเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ดูสมเหตุสมผลดีที่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในแนวรับครับจริงอยู่นะฮะที่มาติชไม่ได้อยู่ในช่วงที่ peak ที่สุดของฟอร์มการเล่นแต่ผู้เล่นแบบเขาเนี่ยก็ถือเป็นสเปคที่โค้ชหลายคนต้องการเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการการันตีว่าโค้ชคนใหม่จะชื่นชอบมาติชนะครับแต่ที่รู้ได้แน่ๆเนี่ยถ้าสมมติว่าโอเล่โดนปลดมาติชจะยังมีโอกาสอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปภายใต้การทำทีมของโค้ชคนใหม่แน่ๆแหละครับคนต่อมาครับฟังแล้วอาจจะแปลกสักหน่อยแต่ว่าก็มีการคาดการณ์ว่าเป็นคนนี้นะครับเจสซี่ลินการ์ดครับเจลิกส์หรือเจสซี่ลินการ์ดนะครับเหลือสัญญายูไนเต็ดถึงแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้นครับว่ากันว่าเรื่องสัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโอกาสในการลงเล่นในซีซั่นนี้เหมือนกันซึ่งนั่นเป็นปัญหาเลยนะครับเพราะว่าในยุคของโอเลกุนนาร์โซชาลินการ์ดแทบไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยชนะของเขาเนี่ยไม่ต่างอะไรจากการเป็นแค่อะไหล่สำรองนะครับการเก็บเข้าของย้ายไปเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงครึ่งปีหลังของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เนี่ยทำให้ใครหลายคนต้องรู้สึกผิดที่ไปสบประมาทว่าเขาเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีดีอะไรเอาแต่สนใจเรื่องอื่นเหมือนกับเป็นตัวตลกอะไรแบบนั้นแต่เรากลับได้เห็นนะครับว่าเขาสามารถเค้นฟอร์มเก่งได้กับเวสต์แฮมนะครับรวมถึงยังมีแรงทะเยอทะยานแล้วก็มีการสร้างสรรค์โอกาสที่มากมายประสิทธิภาพในเกมรุกเนี่ยก็เล่นได้อย่างหลากหลายมากๆรวมถึงยังพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็น key man คนสำคัญของทีมลงเล่นไป 16 นัดยิงไป 9 ประตูกดไปอีก 4 แอสซิสต์ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่ น่าสนใจทีเดียวครับหลังจากนั้นครับเวสต์แฮมก็ไม่ได้ดึงลินการ์ดไปต่อนะครับลินการ์ดกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ได้รับการคาดหวังว่าจะมีการลงเล่นที่ต่อเนื่องมากขึ้นจนกระทั่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดึงเอาซานโชเข้ามารวมถึงยังมีฟอร์มที่น่าประทับใจของเมสันกรีนวูดอีกด้วยมันยิ่งทำให้พี่แกเนี่ยต้องเจอกับชะตากรรมแบบเดิมๆนะครับดูๆแล้วเนี่ยบางทีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือเนี่ยอาจจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่โซชาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับเขาก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องตัดสินใจเก็บข้าวของตามโซชาไปเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าลินการ์ดก็อาจจะพอยิ้มได้บ้างถ้ามีการเปลี่ยนโค้ชเพราะยังมีโอกาสนะฮะยังมีโอกาสในการที่ตัวเขาจะได้พิสูจน์ตัวเองอยู่นึงนะฮะมีคนมากวนอีกแล้วพูดทุกครั้งทุกครั้งนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันมาเกาะอ่ะเราต่อแล้วกันนะครับคนที่3นะครับอเล็กซ์เตเลสครับโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยเซ็นสัญญาคว้าอเล็กซ์เตเลสเข้ามาเมื่อปีก่อนนะฮะเพื่อยกระดับการแข่งขันแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงกับลุคชอแล้วก็เป็นการสร้าง dynamic ใหม่ๆให้กับทีมด้วยเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการเป็นฟูลแบ็กที่เติมเกมบุกได้มันสะใจมากๆนะครับมีทักษะการสร้างสรรค์เกมที่ดีมีทักษะการเล่นลูกตั้งเตะและหวังผลได้ดีเลยจากลูกฟรีคิกและก็ลูกครอสจากด้านข้างอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยมันเป็นข้อได้ของเตเลสจริงๆนะครับมันก็อาจจะฟังดูสมเหตุสมผลนะฮะถ้าบวกลบกันแล้วเนี่ยแล้วก็ดูว่าสถานะพี่แกเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นสำรองอะไรแบบนี้แต่ในทางกลับกันนะครับลุคชอซึ่งเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่แบ็คที่เล่นเกมรับได้ดีกว่าเลยสักนิดเดียวนะครับมีหลายจังหวะผิดพลาดที่ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดถึงขั้นต้องเสียประตูในซีซั่นนี้โดยเฉพาะในแง่ของความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่มากๆล่าสุดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยชอมีส่วนรับไปเต็มๆหลายต่อหลายลูกเลยครับอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลุคชอกลายเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของทีมนะครับแต่สิ่งที่ชวนแล้วก็ เอาใหญ่แล้วแต่สิ่งที่ชวนให้รู้สึกแปลกใจก็คือโอเลกุนนาร์โซชายังคงไว้ใจและมอบโอกาสตัวจริงให้กับลุคชออยู่เสมอนะครับทั้งที่จริงๆเนี่ยพี่แกควรจะโดน drop แล้วก็ให้โอกาสอเล็กซ์เตเลสได้ลงเล่นบ้างได้แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าโซชาไม่ใช่นายใหญ่ของยูไนเต็ดต่อไปด้วยฟอร์มของชอแบบนี้ผมคิดว่าเตเลสเนี่ยน่าจะได้โอกาสในการลงเล่นเหมือนกับที่ตอนที่ทูเคิลเข้ามาแล้วกลายเป็นมาร์กอสอลองโซสลับกับเบนชิเวลบ้างเพราะตอนนี้มันดูแบบว่าถ้าชอฟิตก็ให้ชอเล่นทั้งที่เตเลสเองเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะว่าถ้าเล่นเกมรุกเก่งๆช่วยทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายได้เยอะๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ก็นั่นแหละครับผมคิดว่าคนที่จะยิ้มได้หากโซชาย้ายออกไปอาจจะเป็นอเล็กซ์เตเลสก็ได้ครับคนต่อมาครับเอดิสันคาวานี่ครับคาวานี่ตอนนี้อายุปาเข้าไป34แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีผู้เล่นกองหน้าน้อยคนมากๆนะครับที่จะแสดงให้เห็นความทะเยอทะยานด้วยอายุแบบนี้นะครับเอดิสันคาวานี่ทุ่มเทในสนามทุกดอกทุกเม็ดทุกวินาทีครับถ้ายังจำกันได้เนี่ยนะครับตอนแรกเอดิสันคาวานี่เนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายกลับไปเล่นที่บ้านเกิดแถบอเมริกาใต้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับโซชาก็ไปรั้งเอาไว้แล้วก็โน้มน้าวจนคาวานี่ต่อสัญญาใหม่กับทีมคือตอนนั้นเนี่ยคาวานี่อยากจะกลับไปเพื่อจะได้ไปอยู่กับครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าพอโดนโซชาโน้มน้าวใจเนี่ยเขาก็อยู่ต่อเพื่อที่จะแบบว่ามันยังเป็นความท้าทายของเขาอยู่อ่ะเขายังทุ่มเทในทุกๆนาทีที่ลงสนามให้กับยูไนเต็ดปรากฏว่าไปไปมาๆนะฮะเอดิสันคาวานี่เนี่ยกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้ลงเล่นซะอย่างนั้นมีการลงเล่นที่จำกัดจำเขี่ยมากๆกับทัพปีศาจแดงนะครับเพราะว่าปีศาจแดงเนี่ยเพิ่งจะสร้างตำนานโดยการดึงเอาคริสเตียโน Ronaldo กลับมาในคำรบที่2ซึ่งแน่นอนว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยก็ต้องผลักดันให้ Ronaldo กลายเป็นกองหน้าตัวเป้าของทีมอย่างเต็มที่ครับมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเข้ามาของคริสเตียโน Ronaldo เนี่ยมันทำให้บทบาทของคาวานี่ต้องลดลงนะครับ Ronaldo เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนะครับในโลกลูกหนังซึ่งมีสถิติการทำประตูที่ถล่มทลายเลยแล้วก็สามารถตัดสินชี้ชะตาเกมการแข่งขันได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการเล่นเป็นทีมเนี่ยเล่นเป็นระบบเพื่อเอื้ออำนวยซึ่งกันและกันกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยผมว่าเอดิสันคาวานี่อาจจะดูเหลื่อมๆกว่านิดๆนะฮะเมื่อเทียบกับ Ronaldo ถึงแม้ว่า มันจะมีเกมที่โซชากล้า drop คริสเตียโน Ronaldo เป็นสำรองบ้างก็จริงนะฮะแต่ถึงยังไงตอนนี้เนี่ยเอดิสันคาวานี่เนี่ยก็ยังถูกมองว่าเป็นตัวเลือกรองอยู่ดีโดย6เกมที่พี่แกได้ลงเล่นในซีซั่นนี้ครับมีเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับจริงอยู่นะครับที่ต่อให้เป็นโค้ชคนอื่นเนี่ยผลการตัดสินใจในการเลือกตัวจริงระหว่างคาวานี่กับ Ronaldo มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นก็อาจจะจัดการหาทางออกในเรื่องนี้ได้ดีกว่าโซชาก็เป็นได้นะครับคือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่า Ronaldo อาจจะเป็นตัวจริงไงแต่ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นอันโตนิโอคอนเต้เขาอาจจะมาในระบบ 3-5-2 แล้วเลือกเอา Ronaldo คู่กับคาวานี่ก็เป็นได้ครับซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีกว่าถ้าไม่ใช่โซชาอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปและคาวานี่อาจจะได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับคนสุดท้ายนะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับชัดเจนที่สุดครับฟานเดอร์เบกได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่เก่งและก็น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้นะครับด้วยผลงานที่เฉิดฉายมากพรสวรรค์และทักษะชั้นสูงที่แสดงให้ชาวโลกได้เห็นเมื่อสมัยอยู่กับอาจากอัมสเตอร์ดัมนะครับแต่ใครจะไปเชื่อนะครับว่าพอมาย้ายอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มรูดหายไปเลยครับแน่นอนว่าคนที่เป็นต้นเหตุสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยอ่ะโอเคฟานเดอร์เบกก็ส่วนหนึ่งแต่โอเลกุนาโซชาก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าน้าแกเนี่ยแทบจะไม่ให้โอกาสไอ้หนูฟานเดอร์เบกได้พิสูจน์ตัวเองแบบจริงๆจังๆสักทีเลยจนตอนนี้ชีวิตนี่ลุ่มๆดอนๆแล้วนะครับมีหลายสโมสรพร้อมอาสารับหน้าที่เค้นฟอร์มเก่งของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับแต่ตัวของโซชาเองเนี่ยก็เป็นคนขัดขวางไม่ให้เกิดการย้ายทีมเกิดขึ้นพร้อมกับให้เหตุผลว่าพ่อหนุ่มคนนี้ยังคงมีอนาคตกับยูไนเต็ดอยู่เสมอแต่อาจจะต้องปรับบทบาทของตัวเองนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแต่หารู้ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่สามารถรับบทบาทได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเบอร์ 6 ก็ได้เบอร์ 8 ก็ได้หรือจะเป็นเบอร์ 10 ก็ได้เหมือนกันแต่จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่เห็นโอเลกุนาโซชาเนี่ยแก้ไขหรือจัดการกับเรื่องนี้สักทีดังนั้นถ้าเราจะถามว่าใครกันคือคนที่ได้รับข่าวดีและได้รับผลประโยชน์มากที่สุดหากโอเลกุนาโซชาต้องตกงานโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโละทิ้งไปแน่นอนว่าคนคนนั้นเนี่ยคือดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับผมแถมให้อีกหนึ่งคนนะครับจริงๆเรียกว่าอีกหนึ่งคนไม่ได้ต้องบอกว่าแถมให้อีกหนึ่งกลุ่มคนแล้วกันหนึ่งกลุ่มคนที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุดจากการลาออกไปของโอเลกุนาโซชาก็คือแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างทุกๆคนนั่นแหละครับผมเชื่อว่าณเวลานี้ไม่มีใครอยากให้โซชาอยู่คุมยูไนเต็ดต่อไปนะครับด้วยหลากหลายเหตุผลข้อแรกเลยนะครับการให้สัมภาษณ์ที่ไร้ซึ่งจิตวิทยาที่ดีนะครับคุณเป็น Mister Nice Guy ที่ดีแต่ว่าโลกฟุตบอลต้องการคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมและไม่โลกสวยจนเกินไปข้อที่2นะครับเรื่องของระบบการเล่นที่โซชาไม่ได้นำพาอะไรเข้ามาสู่ยูไนเต็ดเลยระยะหลังๆเนี่ยออกจะพึ่งความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะมากเกินไปด้วยซ้ำมันคือเรื่องของระบบการเล่นที่ไม่ชัดเจนนะครับที่ทำให้แฟนยูไนเต็ดรู้สึกว่าควรจะพอได้แล้วสำหรับโอเลกุนาโซชาข้อที่3นะครับเรื่องของ passion ผมว่าแฟนบอลชอบนะครับในการที่โค้ชจะไปยืนตะโกนอยู่ข้างๆแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อว่ามันต้องเป็นแบบนั้นทุกอันนะฮะแต่ว่าแต่น้อยๆเนี่ยการได้เห็น passion ของผู้จัดการทีมเวลาทีมกำลังพ่ายแพ้หรือเวลาทีมกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากและมีการวากมีการบิวอัพคือมีอารมณ์ร่วมไปกับแฟนบอลผมว่าแฟนบอลน่าจะ happy กว่านี้นะครับอย่างที่4นะครับการแก้เกมของโซชาเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกกลิ่นของโซชาเลยว่าเขาสามารถแก้เกมได้เป็นอย่างดีอะไรแบบนั้นซึ่งผมว่าแค่เหตุผล4ข้อตรงนี้มันก็เพียงพอแล้วล่ะครับที่แฟนยูไนเต็ดจะรู้สึกไม่โอเคกับการมีอยู่ของโซชาในฐานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและถ้าเขาไปจริงๆคนที่ได้รับผลประโยชน์และมีความสุขมากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งนะครับและถ้าคุณคิดเป็นผมลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่าคุณอยากให้โค้ชคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นใครคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวในวันนี้นะครับวันนี้ก็มาพูดเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าใครจะได้รับประโยชน์มากที่สุดถ้าโซชาย้ายออกไปเห็นด้วยหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบ ชอบชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ